เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์วันนี้ครับก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องประเด็นร้อนกับเรื่องกลุ่มเจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นตระกูลเกรเซอร์และก็เซอร์จิม แรตคลิฟหัวเรือใหญ่ของ INEOS ผมขอไปเริ่มกันที่ข่าวลือด้านตลาดนักเตะของทีมที่น่าสนใจกันก่อนนะครับไปกันที่ข่าวคราวร่วมกับมาติอุส คุนญ่ากองหน้าวัย 25 ปีของทีมหมาป่าวูฟแฮมตันกันครับโดยรายงานของทางดีนโจนส์นักข่าวด้านตลาดนักเตะของทาง Give Me Sport ได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้วางแผนจะคว้าตัวแนวรุกฟอร์มร้อนรายนี้เข้าสู่ทีมช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงครับหลังนักเตะในกำลังโชว์ผลงานได้อย่างเข้าตาสุดๆโดยเฉพาะในซีซั่นนี้ที่เขามี Impact อย่างมากในแผนเกมรุกของวูฟโดยในที่นี้ครับนักเตะจะมีค่าฉีกสัญญา 62 ล้านปอนด์หรือประมาณ 70 ล้านยูโรซึ่งสามารถใช้ได้ทันทีหลังจบซีซั่นนี้ด้วยและทางดีนโจนส์นะครับยังเสริมอีกว่าการคว้าตัวมาติอุส คุนญ่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยิ่งชัดเจนมากขึ้นหากว่าอเลฮันโดร กานาโชตัดสินใจอำลาทีมหลังจบซีซั่นนี้โดยที่นาโปลีของอันโตนิโอ คอนเต้นะครับก็ยังให้ความสนใจกานาโชอยู่ ไปอัปเดตกับเรื่องราวของวิกตอร์ ซิมเฮนกองหน้าที่กำลังเป็นข่าวลือร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงหลังซึ่งว่ากันว่าทัพปีศาจแดงอาจจะเร่งเครื่องเดินหน้าปิดดีลทันทีในช่วงซัมเมอร์ด้วยราคา 65 ล้านปอนด์ตามที่นาโปลีที่ตั้งขายเอาไว้ทั้งนี้ครับตามรายงานล่าสุดของทางฟลาบิซิโอ โรมาโนได้เปิดเผยข้อมูลล่าสุดที่เขาทราบจากแหล่งข่าวมาว่าในตอนนี้ครับมีหลายสโมสรที่กำลังไล่ล่าคว้าตัวกองหน้าในตลาดซัมเมอร์รวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราด้วยครับซึ่งเรียกได้ว่าต้องการกองหน้าประเภทโป้งเดียวจอดอย่างที่สุดโดยสำหรับเคสของโอซิมเฮนนั้นเท่าที่เขารู้มานะครับก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้มีการติดต่อไปยังนาโปลีรวมถึงฝั่งตัวแทนของกองหน้ารายนี้แต่อย่างใดโดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกำลังจับตากองหน้าประเภทสไตรเกอร์หรือว่าเบอร์ 9 อยู่หลายคนแต่ชื่อที่โดดเด่นนะครับก็จะมีค่าวิกตอร์ โยเคเรสของสปอร์ติ้งลิสบอนและก็วิกตอร์ ซิมเฮนของทางนาโปลีเป็น2คนครับที่เป็นเป้าหมายหลักอย่างไรก็ตามนะครับยังบอกไม่ได้ว่าทางแมนยูไนเต็ดจะเลือกใครเพราะว่าท้ายสุดด้วยสถานการณ์ของทีมทั้งโยเคเรสและก็โอซิมเฮนอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของแมนยูไนเต็ดก็เป็นได้นั่นเองครับ เราไปต่อกันที่เรื่องวุ่นๆและก็เป็นกระแสของทีมที่เกริ่นไปก่อนหน้านะครับของทีมบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีข่าวเช้าออกมาแทบจะไม่เว้นวันกันเลยทีเดียวครับโดยล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาทางเจมส์ ดักเกอร์นักข่าวระดับ tier หนึ่งของเดอะเทเลกราฟสื่ออังกฤษได้รายงานว่าพนักงานในสโมสรแมนยูไนเต็ดหลายคนเลยครับไม่พอใจต่อนโยบายประหยัดเงินที่เซอร์จิม แรตคลิฟนำเข้ามาสู่สโมสรถึงขนาดขั้นลดปริมาณอาหารประเภทเนื้อสัตว์ลงในห้องอาหารของพนักงานโดยเมนูส่วนใหญ่นะครับคือผักขนมปังและก็ธัญพืชนอกจากนี้ครับเจมส์ ดักเกอร์ยังแฉต่อว่า พนักงานและเจ้าหน้าที่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนผิดหวังต่อการบริหารของเซอร์เจมส์ แรดคลิฟและก็ INEOS อย่างมาก พวกเขากังวลว่าสโมสรแห่งนี้จะล้มเหลว และก็มีราคาที่ต้องจ่ายสูงจากการบริหารงานย่ำแย่ของเซอร์เจมส์ แรดคลิฟซึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนมันเห็นเป็นที่ประจักษ์ไปแล้วนะครับ อาทิเช่นการให้เอริค เทนฮากอยู่ต่อ และก็ให้สัญญาฉบับใหม่ สุดท้ายก็ต้องปลดด้วยตัวเลขเงินชดเชยที่สูงกว่าเดิมเกือบ 2 เท่าตัว เคสต่อมากับกรณีของแดนแอชเวิร์ธผู้ในการกีฬาที่เสียเวลาไปฟรีๆทั้งสถานะของรูเบนอาโมริมในตอนนี้ด้วยครับ ที่มีเครื่องหมายคำถามดึงมาในเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมหรือไม่ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เจมส์ดักเกอร์ยังได้เผยต่ออีกว่า ระหว่างการทัวร์คาริงตันครั้งแรกนั้นเซอร์เจมส์ แรดคลิฟได้ถามคาที่ไซเลมกัปตันทีมหญิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเธอมีหน้าที่อะไรในสโมสรแห่งนี้ ซึ่งกับเรื่องนี้เองครับต่างสร้างความประหลาดใจให้ผู้คนที่ได้ยินเพราะว่าคาที่ไซเลมเป็นหนึ่งกัปตันทีมหญิงที่อยู่กับสโมสรมาอย่างยาวนาน และก็ยังเป็นถึงนักเตะทีมชาติอังกฤษด้วยนั่นเองครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าช่วงนี้มีแต่เรื่องแต่ราวออกมาให้เสพกันแบบไม่เว้นวันกันเลยทีเดียวสำหรับทีมบริหารของทัพปีศาจแดงเรา เรามาต่อกันที่ความเห็นของฟิลโจนอดีตกองหลังของสโมสรนะครับ ซึ่งอย่างที่หลายคนทราบกันว่าหลังจากเจ้าตัวแขวนสตั๊ดไปแล้วก็ยังได้คลุกคลีกับทีมเยาวชนของสโมสรอยู่พักหนึ่ง ซึ่งทางโจนส์ครับก็มั่นใจว่าเหล่าดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่นั่งอยู่บนม้านั่งสำรองในเกมกับสเปอร์ถึงแม้ว่าในตอนนี้แฟนบอลหลายคนอาจจะไม่คุ้นหูกันมากนัก แต่เขาเชื่อว่าอีกไม่นานครับแฟนบอลต้องคุ้นชินกับชื่อเหล่านี้อย่างแน่นอน เพราะเขาเชื่อว่าเด็กในอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเก่งอยู่หลายคน และเขาอยากให้จับตาดูเจ้าหนูชิโดโอบีที่เพิ่งได้ลงประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ไปในช่วงทดเจ็บเกมกับสเปอร์ว่าน่าจับตามองเอามากๆเลยครับ ด้วยกับเรื่องนี้ฟิลโจนได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่า การทำงานทั้งภายในและก็ภายนอกอะคาเดมี่รวมถึงการช่วยเหลือบรรดาดาวรุ่งเหล่านี้ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีนักเตะดาวรุ่งที่เก่งและก็มีพรสวรรค์อยู่หลายคนมากๆ ในตอนนี้ทีมชุดใหญ่มีนักเตะบาดเจ็บจำนวนมาก และในเกมกับสเปอร์บนม้านั่งสำรองก็เต็มไปด้วยเด็กๆ แต่ก็มีนักเตะที่มีพรสวรรค์อย่างมากบางคนในม้านั่งสำรองนั้นด้วย ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักพวกเขามากนักในตอนนี้ แต่ถ้าว่าแฟนบอลก็จะรู้จักพวกเขาเองในไม่กี่ปีข้างหน้าอย่างแน่นอน ผมคิดว่าคุณลองดูนักเตะอย่างคอบบี้เมนูที่ก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะชั้นนำในตอนนี้สิ แต่ตอนนี้ผมอยากให้คุณลองจับตาดูชิโดโอบีซึ่งเราเพิ่งเซ็นสัญญามาจากอาร์เซนอลเด็กคนนี้มันสัตว์ร้ายเลยล่ะ คุณลองดูอามัดดิยาโลที่ถูกยืมตัวไป 2-3 ครั้งตอนเป็นดาวรุ่ง ผมจำได้ว่าได้ดูเขายิงประตูชัยในเกมกับลิเวอร์พูลในช่วงต่อเวลาพิเศษเมื่อซีซั่นก่อน และผมเคยบอกกับเขาไปแล้วว่าในซีซั่นนี้เขาจะมีบทบาทสำคัญกับทีมอย่างมาก ผมเคยเล่นกับอามัดด้วยนะอยู่สักประมาณสักปีหรือว่า 2 ปีนี่แหละ และคุณคงเห็นแล้วว่าคุณภาพของเขานั้นยอดเยี่ยมจริงๆ และก็เป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งมันก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีนักเตะดาวรุ่งจำนวนมากที่พร้อมจะได้รับโอกาส และก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ในไม่ช้า เรามาต่อกันที่ความเห็นของลุยส์ ซาฮาอดีตกองหน้าของทีมครับที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกโรงแนะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรพิจารณาดึงตัวพอล ป็อกบากลับมาร่วมทีมอีกครั้งภายใต้การนำของรูเบน อาโมริมภายหลังช่วงนี้กำลังเกิดข่าวลือระหว่างป็อกบากับแมนยูไนเต็ดอย่างต่อเนื่องว่าเขาอาจจะถูกเซ็นเข้ามาด้วยสัญญาระยะสั้นจนถึงจบซีซั่นนี้ต่อเนื่องกับเรื่องดังกล่าวครับทางลุยส์ ซาฮาก็เห็นด้วยอย่างมากและเขาก็มั่นใจว่าแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดจะได้เห็นพอล ป็อกบาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมเพราะตัวเขาก็ต้องการอยากจะกู้ชื่อเสียงกลับมารวมถึงแสดงเห็นว่าเขายังเป็นสุดยอดนักเตะในตำแหน่งของเขาด้วยซึ่งกับเรื่องนี้ครับลุยส์ ซาฮาได้แสดงความเห็นผ่านทาง goal.com เอาไว้ว่า ผมอยากเห็นพอล ป็อกบากลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งนั่นไม่ใช่เพราะว่าในทีมของเรามีนักเตะบาดเจ็บกันอยู่หลายคนแต่อย่างใดแต่ยังรวมถึงองค์ประกอบอื่นๆด้วยที่เขาสามารถนำมามอบให้กับทีมของเราเราต้องการนักเตะที่เข้ามาสร้างความแตกต่างในทีมได้เราต้องการคุณภาพเราต้องการความมั่นใจและเราต้องการความเป็นผู้นำซึ่งผมก็เชื่อว่าป็อกบาในตอนนี้สามารถแสดงสิ่งเหล่านี้ออกมาได้ป็อกบาสามารถแสดงเห็นว่าเขามีความสามารถที่จะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีสุดในลีกในตำแหน่งของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขามีความมั่นใจว่าเขาสามารถพัฒนาได้ตรงไหนบ้างและต้องปรับตัวในส่วนใดของเกมบ้างด้วยแต่เหนือสิ่งอื่นใดผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนคงกังวลว่าป็อกบาจะกลายเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าดังนั้นสิ่งนี้แหละที่เขาต้องแสดงมันออกมาให้ได้ว่าสิ่งที่เคยผ่านมาเขาจะไม่เป็นแบบนั้นอีกเขาจะต้องถ่อมตัวหลังจากสถานการณ์นี้เขาได้รับบาดเจ็บเขาถูกแบนและเขาต้องการกลับมาเล่นฟุตบอลเขาต้องการกู้ชื่อเสียงดังนั้นหากว่าเขาได้รับโอกาสเขาจะต้องเข้าใจและยิ่งเป็นแรงกระตุ้นให้กับเขาด้วยผมแน่ใจว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับป็อกบาคือการแสดงให้อาโมริมและก็แฟนบอลของแมนยูไนเต็ดเห็นว่าเขายังคงเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีสุดของโลกเขาต้องแสดงให้เห็นว่าเขายังเก่งแค่ไหนและเขายังสามารถเก่งได้อีกแค่ไหนด้วย ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบเช้าประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์ หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ